มาฮอดแล้ว พอดีมื้อนี้ปิดฮ้านไว้แล้วพาน้องอนนท์มาเล่นนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
น้องอนนท์มาฮอดแล้ว
น้องนนท์มาแล้ว
โอ้ยฟอเพิ่นเทพื้นมา เว้นเว้นเว้น
โอ้ยจะได้เว้นไปทางบุและทางข้างบุและ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันจุกุจุกคนเนาะกับบรรยากาศตอนแรงๆมื้อนี้ก็พอดีเฮาขายเครื่องพอดีของขายเครื่องตามมืดกันเลยปิดฮ้านตะเวนพาน้องอนนท์มาเล่นนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่พะลานพี่น้องเอ้ยอยู่พะลานใต้ ไป อนนท์ไป
อ๋อคนถอดหมวก
ไปลูก ขับไป
สบายดีลงป่าแล้วลูก
ฮะสบายดีแล้วลูก
สบายดีลงป่าแล้วลูก
หาบอลลิ้นแล้วบัดนี้หาบอลลิ้นเลย
ป้า หาบรินอยากมาลินน้ำพุสาวานน
ไป
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยบรรยากาศอยู่บ้านเขาดีเลยเนาะ
ลมเย็นมากเลย
ไปหามาทำให้เขาก้อนละตังไปลินน้ำพุสาวเนาะ
มันจะไม่ได้มาทำแข็ง
มาไม่อุบอ่ะ ยังบ่แข็งพอ
มันทำแข็ง
หากระเทแล้วพ่อนี่ สบายดีพ่อ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ไผเทนี่เทเองบ่
พออยู่ ลุงเจ้าเท
ใส่ลายนี่บ่
บ่ได้ให้มันนะบ่ให้มันมือ
เว้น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  อย่างเว้น ไป
อันนี้ไงยังมันบ่
ยัง
แล้วสิไปทางไหนบ่นี่ โอ้เข้าทางในเฮือนเพิ่นได้โค้งมาทางหลัง
เดี๋ยวมีอันดา
มาทางนี้
เพื่อนเป็นยังบ่แล้ว
ยัง
เดียวหกไม่ได้
ยังบ่ได้กะโล
ยังบ่แล้ว
กับเพดาน
บ้านประตูนี่ก็ยังบ่ได้เด้ มันก็เลยเที่ยวหกในจักน้อย
นี่ต้องได้โค้ง
สบายดี
โค้งไก่พิเศษวันนี้
สบายดี โอ้ยแม่ นี่น้อง
อ้าวมาชุมนุมบ่มื้อนี้
อยู่เลย
สบายดีล่ะ
สบายดี
หลานสาวพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เป็นสาว
มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำหญ้าบ่มื้อนี้
โดย
พอดีมาลัดน้องอนนท์
แต่อายุเด้
อยู่เฮือน
เอาน้องเนี่ย น้องนนท์เนี่ย เอ้ยน้องนนท์
ยอมลง
มาลินน้องสาววันนนท์
สุดโตคือสิเย็นเลย
มื้อนี้เพิ่นแอบจากมาได้มื้อนี้แต่ตะเวนนี่พอ
คือสิเย็น
นน
เอออีแม่กันโควิดบ่แม่ <laughs> ใส่ทั้งแมสใส่ทั้งหน้ากาก
ไอ้โควิด
สบายดีแม่
สบายดี
แม่
กันโควิด
แม่แม่
ไผอันนี้ไผอันนี้
ป้องกันคักอะเลย อันนี้กำลัง
ไม่ตั้งแต่
ปิ้งอันตับเนาะแม่เนาะ
ตับ
ปิ้งตับ
ตับ
ไผอีกอันนี้
จักไม้แม่มื้อนี้ปิ้งจักไม้
ร้อย
ยังตลก
หมดคู่มือเนาะ ขายดีพอดีแม่เพิ่นขายส่งไปหน่อย
ไผอันนี้
อันนี้แห้งคัก
ใส่แรงนะคะตอนนี้
น้องสาวลาน้องสาวลา
เขาชื่อว่าโอ้ ใช่
หัวนมเลย
ใช่ก็แปลกเว้ยว่ะ
โควิดนี่บ่ย้านเด้อกันหลังนี้ป้องกันจังดี
ไผอันนี้
สบายดีทางนี้
สาวพิง
สบายดี
สบายดีไอ้สุก
สบายดี
ไอ้สุกก็ยังจะเขินอยู่เด้อพี่น้องนะ
เรื่องบท หมอนึกว่าเพิ่งกล้องหมอ
บ่ลงอยากไปหาอันดาจะไปเล่นอันดา
เหงาอยู่เพื่อนบ่มีหมู่
ไปบ่
ไปไป
จะได้ไปเล่นอันดานั่นน่ะเนาะ
เอากระแลมมาพร้อมเด้อ
มัน
บ่อยากอยู่นำอื้อ
ส่วนคนนี้แมนน้องสาวสามิงเอง
เออลืมแนะนำวันนี้เป็นสาวพิง เป็นน้องสาวของสาวมิง ผู้ที่สาวมิงลงมาแล้วก็
จัง
สาวปิง
สาวปิง
แม่เชื่อ
เออลืมแนะนำให้หน่อย สาวพิง อันนี้มิงพิงปิง
อะไรอีก
สื่อจีน
เพิ่นหาก
ลูกสาวจีนมาจากไหน
หากมาแต่ไทยเด้อ
หามาจากไทย
ช่วง มาจากมือเลยนะจักผิดแล้ว มา
อาทิตย์กลัว
มาอาทิตย์กว่าเพราะว่าทางบ้านนั้นญาติเสียพี่น้องญาติสวิงเสียเพิ่นก็เลยมา <coughs> มากับหมู่คนหนึ่งเนาะสาวดำเพิ่นมา
นะเอาไปติดหนีเอา
อยู่จักเดือนจังสี
นี่
เอากระแลมมาพร้อม
เอาล่ะ
ฮะอยู่จักเดือนจังสีกลับ
กระแลมมาพร้อม
ยังบ่ฮู้ยังบ่มีกำหนด <laughs> เพิ่นว่าเวียกทางนี้หลายเพิ่นว่า
จะขึ้นไปหน่อยวะ
เอาไปน้องให้ใจหมด
เบิ่งกันนน
ยิ้มเปิด
นน
เออเขาได้
ปันให้นนนึกว่าหนึ่งมัน
ขนม
มาเบิ่ง
เอากระแลมเอากระแลม
อันนี้อีแม่เพิ่นนึ่งไข่เด้ ไข่ปิ้ง สองซึ่งบ่ใส่มีเปิดด้วยใส่มีเปิดด้วย
แม่น
เปิดนะ
หยอกสวน
เปิดให้เบิ่ง
คำแล้วสิออก
อันนี้ต้องเปิดตลอดเลยพี่น้องป้าประมาณจักนาทีใช่ไหม
ก็ประมาณสัก5 นาที
5 นาทีเปิดเพราะว่าคันถ้าป้าโดนแล้วมันจีอันนั้นได้บ่เนี่ยมันจี
แตก
เห็นบ่
ต้องเปิดตลอดเวลา
คันเปิดดูแล้วมันก็สิงามแบบนี้แหละนี่
มัน
คันว่าเฮาป้าโดนแล้วมันสิแตกแบบว่าคือระเบิดแตก
บ้านแล้วนะ
บานทุกวัน
เห็ดไข่กันยากคือกันเลยแม่เพิ่นเฮ็ดส่ง กันออกไป สวนอ้อยออกไป
เอาหมูหุงมาเด้อ
ไปจอบมันเนาะเออ
ลายบ่หุงไหม
เอาหุงเลยหุงอีแม่ปลูกอยู่สวนไล่บ่แม่ ไป
แต่เราก็จะเอาผิด
บ่ออกบ่โต ไปได้ 3-4 ปีมาลาวตัวหนึ่งว่าอยากชวนไปประจนภัย ไปหาน้ำมงน้ำใหม่เพิ่นว่าโอ้ยเมื่อยเพิ่นว่า ช่วงนี้มีแต่เวียกพี่น้องไปเฮือนดีนึงเฮ็ดเวียกมีแต่สิไปสองคนกับบ่กุ้งมัน
ไปเฮาเอายังไปเอายังไปใส่กระต่ายไหมบ่
ไปเลยปะ เอากระต่ายแม่ก็ได้
ออกไปจอบสวนอ้อย กะสวนอ้อยกะหมดแล้วแหละ ปีสุดท้ายแล้วตัดไปแล้วแต่ว่าออกไปเบิ่ง
คือคำได้ไป
อันเครื่องปลูก
เอ้าหากระปิดหานเด้
ไปบ่ไอ้สุ
ไปบ่
ไปดูแล้ว
<laughs>
ไปแล้วค่ะสิไปแล้วบัดนี้จะได้สิขับก่อนเนาะ
ไปพี่น้องเดินทาง
ก็สิเตรียมไปอันสวนอ้อยแล้วบัดนี้ จะหน่อยสิค่ำก่อน
ไปสวนปะบายบายได้บายเกิดไหม
ผู้สาวเคลลี่
ดินนานนท์ไป
อนนท์มาลิน
พาไปไหม
รถก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ 3-4 โมงแรงแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เริ่มสิค่ำแล้ว หามาหอดห้วยแล้วบัดนี้สิไปทางใดเด้
ไปทางนี้
<laughs> มีสองทาง
ไปนี้สบาย
<laughs> ใครแต่ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตก
คันฝนตกไปบ่ได้เลย
แม่น
ฝนตกไปบ่ได้เลย
น้ำมันเลิกคันว่าฝนตก อันนี้ไปสบายอยู่ ให้เขาลงก็ได้บ่กุ้ง
ก็ลงไปเลย
เขาลงบ่
<laughs> จะยานบ่
ขอยย้าน
จะยานบ่ยาน
<laughs>
ไป สบายไปได้
โอ้ บ่มีรถ
เขามาให้เขา
มาให้มา
ให้มา
คนมาให้มาหน้ารถไถ มาฮอดแล้วฮอดสวนอ้อยเฮาแล้ว เฮารถ <laughs> โอ้คิดว่าไผ <laughs> สบายดี ได้จ้ะ สบายดี <laughs> คิดว่าไผจะได้
ลามา
ให้งัวบ่ เพิ่นมาตัดอันนั้น ให้งัวนะสาวสมิง มาดนแล้วบ่นะสาว
แล้ว
แต่สาวบ่นี่มานี่
โอ้ว่าในเรื่องหนักอะไร
<laughs>
แต่ว่าจะไปนอนอะไรกัน
<laughs> เพิ่นเอารถไถมา พอดีเลยมาพอกัน <laughs> พอดีเฮาลืมเอากระแจมา พอดีเลย <laughs> มาเพราะว่าลืมเอากระแจมาพอดีพ่อนะเช้านะบ่าวก็สิเอากระแจนะเพิ่นมา ไว้ปิดเลยเนาะมันเมื่อ เฮาจังปิดไว้เพราะว่าคิดว่าที่แรกว่า สิจอดรถเอาไว้อยู่นี่ก็ย้านนะพี่น้อง ก็สิจอดรถไว้
อยากมาชอบไปเที่ยว
โอ้ยมันยากนี่ว่าโอ้ย
ได้หลายเติบได้เพิ่นตัดอันนั้น
แม่จะได้หมด
ไปให้งัว
โอ้ยชื่ออะไร
เอาไปเนาะว่าไปเนาะว่า
<laughs>
เดียวโว้
แล้วเจ้าชวนมาสิมาก็ได้ละมาตะลาวแล้วแหละ
เราโตได้ไกลแล้วก็ได้นะ ละลาย2,000 บาท อยู่งาม
ไปโชคดี <laughs> ไปบาย
มาเอามึงง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เมื่อแหละ สองเท่าเมื่อแล้วไปเฮากะ เขาไปกันบัดนี้ บ่ได้มาแต่ดนเลยหญ้ายุงมันก็ขึ้นเต็มหมดนี่ก็แม่นสุดท้ายแล้วอ้อยก็สิบ่งามปานใด มันก็สิน้อยเนาะแล้วก็ ลิงๆยังๆไป บ่ค่อยงาม มันหกแน่เฮามา สุดนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้มาพี่น้อง มีแต่ขายเครื่องขายของบ่ค่อยมีเวลาได้มา แต่มื้อนี้ก็สิออกมาจอบ สวนให้พอเลยแล้วก็ มาเอาหมักหุ่งเลยนะพี่น้องมื้อนี้พอดีน้าสาวเพิ่นเข้ามาตัด หญ้าตัดอันนี้เนาะไปให้งัว เฮ็ดก็บ่ออกบ่เนาะ <laughs> คิดอยากมาหาเฮ็ดอยู่ได้เพราะว่าแถบนี้หันเฮ็ดหลาย แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาได้เข้ามาหาดอก <laughs> สิจอดไว้ในเถียงนี่บ่
จอดนี่แหละ เออ ไปบ่เข้าเถียงกันเนาะ
เถียงน้าน้อยเฮา
ไปเลย
<laughs> เถียงกันแม่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำ ยังปูแป้นบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องนี่
ลงมาไป
ไป
เธอ อ่ะเข้าใจรถ
มา จอดนี่เนาะ
ไป พอดีแต่เว้นเย็น พอดีบ่แดดเนาะ
มันก็ขึ้นอยู่ได้เนาะ
ขึ้นอยู่แต่มันก็บ่งามเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
บ่งาม โอ้นี่มีงัวมีควายจุงมากินวันนี้แล้วเนาะ คือสิอิ่มคัก มักกินขนาดนี้
คันเฮาบ่พาวบ่ได้นี่ตัดเอายอดอ้อยมื้อแกง เนาะ
แม่นอยู่เด้
แต่ว่าเฮามาพาวเนี่ยนะ
เฮามาข้าวมาคำอยู่มื้อนี้
เห็ดบ่ออกบ่เนาะเห็ดเนาะ
มันออกอยู่ดอกแต่ว่ามันหก
มันหก <laughs> มันหก
เอาหาบ่เห็น โอ้น้ำลายได้ ที่ปลาลายเลยนะ
เมื่อใดเมื่อหนึ่งเนาะเอามาใส่เบ็ดกบอยู่พี่นอน
แต่เก่าหันอีพ่อเพิ่นเอาปลามาปล่อยแต่ช่วงนี้บ่ได้ปล่อยพี่น้อง
เนาะ บ่ได้ปล่อยปีนี้
คนบ่ค่อยอยู่มาปล่อย
คนบ่อยู่แล้วมันไป
ช่วงฝนตกน้ำลายมันไปหมด
บ่ได้เบิ่งไป
เนาะ
ผลก็บ่ฮู้
ไปหมดเลย โอ้หมักหลายอยู่ได้นี่ได้
มาใส่เบ็ดกบนี่เพียบเลยเบ็ดกบนี่
หลายเนาะ กบธรรมชาติ
<laughs> ค่อยๆเด้อ
สิลง
ค่อยๆเด้อเจ้าย่างอะ
โอ้นั่นน่ะจะมาตัดเอาแถวนี้ได้
ปาด
มึงหมักหุงนี่
ทางหัว
ป้าไว้ก็ไม่ใช่กินพี่น้อง เนาะ
ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนไล่เบิ่งก่อน
ไปเลาะเบิ่งก่อน <laughs> แต่ค่อยมาเอา
เราเบิ่ง จะเอาหลายต้นต้นละหมากสองหมาก
แม่เพิ่นให้มาเอามันหลายเด้
นี่ต้นนี่ต่อ
มีไปกิน
โอ้หลายๆนะ
เอาไปไว้ตำ ต้นน้อยๆนี่ก็หมาก เฮ็ดเพี้ยนี่เฮ็ดหยังนี่
ปลูก อีพ่อเพิ่นปลูกไว้
เฮ็ดหยังนี่
ใช่
เฮ็ดกินได้อยู่บ่นี่
ใช่เลย
กินได้อยู่บ่
บ่นะ
เห็ดขาวมันบ่นี่หึ
เห็ดขายมันให้มันโป่งอะไรมันกระเทิน
เออใบเตยคุณนะ
ใช่ปลาต้นนี้สูงแท้เอาต้นต่ำๆได้เลย
เอาไปเลย
ต้นนี้ดกอะไรนี่อ้าต้น
ต้นนี้ ใบเตยเป็น อ๋อนี่ เขามาลูกใหญ่แท้ตัวนี้
<laughs> เอา
เริ่มเทิม
เดี๋ยวเอา
สุดแล้วเนาะ เอา ต้นละหน่วย เอาลายกระยันตำบ่หมดเอามันสีเนา อะไรเนี่ย
เอาโน่นเบิ่งแก่ๆผู้แก่ แก่ผู้ก็ได้
อย่างเงี้ย
บ่นั้นอยู่นั่นน่ะนี่เด้เอ้ยยะ
นี่เนาะ
เอ้ยได้บ่ หาหมากแก่ๆหมากเดียวนอนกับปลาให้มันใหญ่
นี่พี่น้อง
<laughs>
กระตานี่ก็ ใส่หน่อยเดียวสิเต็มเลย
กระตาน้อยพ้น <laughs> พอบ่ก็นี่
เดี๋ยวอีก
ไป
ต้นทางหลัง
เอาไปลายกะเฮาตำบ่ทัน คักได้บรรยากาศอยู่นาเนาะ
แม่นแห
ต้นนี้บอกยาต้นน้อยนี่เอาอันนี้ตัวยาวตัวยาวถึงบ่
ยังน้อยบ่ ได้บ่ถึงเอาบ่ได้ดอก
บ่ถึงได้ค่อยเอาบ่ถึงมา
ต้องมีไม้สุกเอา
มาค่อยเอาเอง ไปค่อยสิเฮ็ด จะได้ต้องโดดได้เลย
ให้มากุ้งช่วยบัดนี้เจ้าสิโดดถึงบ่ บ่ได้ดอก <laughs> บ่ได้
บ่ได้เนาะ โอ้บ่ได้บ่ได้
ต้องหาไม้สุกเอา
หาไม้หาไม้นะ
ต้นนี้ก็ <laughs> ต้นนี้สูงแห้งก็สิเอายากแน่โอเค ได้แล้วเพื่อสิได้เพราะแห้งมันสูง
เออ มาบัดนี้
ไปเอาต้นต่อไปเลย เอาจักสี่หาหน่อยก็พอเลย
เอาว่าเด้
<laughs> ฮะ
เอาว่าตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ไว้ยังหน่อยแห้งตัวนี้บ่เอาก็ยะ
เอ้าไปดูกระสุนเติบเลย ไปลืมเอาไม้ ไม้ก่อน
จ้ะ อันนี้ก็สูงคือกันเอาหน่อยหนึ่งพอปะ
ตัวหนึ่งก็พอ
บ่แล้วหมดจังสิมาเอาใหม่เพราะว่าป้าไว้กับ บ่มีใครกินพี่น้องป้าอยู่สวนเพราะว่า เฮาก็บ่ค่อยได้เอามาจอบในช่วงนี้ แต่ว่านซื้อนี้พ่อแม่เพิ่นก็มาอยู่ดอกเพิ่นมาหาหน่อไม้ แต่ว่า <laughs> บ่ได้ออกมาสามิงก็ค่าขายเครื่อง
ไป
ไปกลับบัดนี้ได้เลย
สามหน่อยพอ
จำสิหน่วยพอแล้ว
มาได้บ่เจ้า
ได้
หอยหลายที่หอย
โอ้ยได้เบ็ดใส่เด้เนาะ
สิเบ็ดกบป่าบ่มี
คันนอนนานี่คือสิคักขนาดเนาะบ่กุ้ง
ป่าก็น่าชิมีอยู่นะเนาะ
นอนนาแล้วใส่เบ็ด วันนี้ก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง คันมาตะเวนนี่ก็ ว่าอยากได้ยอดอ้อยคือว่าแหละเอามาแกงแต่ว่าอันนี้มาคำ ก็ได้ออกมาจอบเบิ่งสวนนำ
เออยากก่อนเลย
ไปแล้วได้ <laughs> อยากมาหลอกเบิ่งเฮ็ดน้ำแน่ ว่างๆก่อนจึงสิชวน บอกกุ้งเพิ่นมานำ เฮ็ดคือสิหลายแต่มันเกาหกหน่อยได้ หญ้ายุ่งขึ้นเต็มเลยคนบ่ค่อยได้ออกมา ก่อนกลับกะมาล้างไม้ล้างมือก่อน เหนียวยางหมักหุ่งพี่น้อง
เอามาทีนี้
ฮะ
ยอมน้ำให้
มา มาไปล้างได้วันนี้
ไม่ได้ว่างๆเนาะโอกาสดีๆออกมานอนนะ
<laughs> เนาะ เหนียวย่างหมกพุงจับเอาหมกพุงเมื่อกี้นี่ อ่ะเจ้าล้างเนี่ย <laughs>
โอ้ย
บรรยากาศอยู่นาเงียบสงบ
นอนนาเนาะจากมือหนึ่งเนาะมือใดมอง
แม่นอยู่
อากาศก่อนนัดกันมานอนนา
ยังมาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาอยู่นี่เนาะคือสีได้หลายอยู่
มาหากินนี่แหละเนาะ
เนาะแม่นอยู่
ไป ออกไปรถเขา
กลับแล้วพี่น้องคำแล้ววันนี้
วันนี้ก็ที่ได้
แล้วก็ได้มาหุงเลย
เดินทางกลับบ้าน <laughs> พอดีตะเวนตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงตะเวนตกเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณและขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอยติดตามและรับชมทางสุขุมบาลามาตลอดและที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่น้องนะที่บ่ข้ามโฆษณาเพราะว่ารายได้ของเราก็มาจากโฆษณาเนาะต้องขอขอบคุณหลายๆและขอบใจเด้อที่
แม่นขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
อุดหนุนเนาะเป็นอุปถัมภ์ที่บ่ข้ามโฆษณาเฮา
แม่น
ก็คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็ที่ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดี
สบายดี
พอดีนะ
ทำตะเวนตกดิน
เริ่มค่ำแล้วตะเวนตกเลย